Look at this Look at this ดูนะคะทุกคนอันนี้คือแบบ ใกล้มากนะคะ ใกล้มากนะคะดู มีกี่ชั้นเนี่ย เรือลำนี้ใหญ่มากนะคะทุกคน ก็จะแตกต่างจากเรือลำนี้นิดนึงนะคะแต่ว่า สวัสดีค่ะทุกคนนะคะเจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะในช่อง Keetar Studio นะคะค่ะวันนี้นะคะเราก็จะเดินทางข้ามเกาะนะคะซึ่งตอนนี้นะคะเราก็มาถึงท่าเรือนะคะที่ อยู่ในโรมนะคะก็คือชื่อท่าเรือว่าชีวิตาเวียเคียนะคะก็คือเราจะรอขึ้นเรือนะคะก็คือตอนนี้เรายังไม่ได้ซื้อตั๋วนะคะเราก็จะรอเข้าไปนะคะที่เป็นเป็นเป็นที่ซื้อตั๋วนะคะแล้วเราก็จะ ขึ้นเรือนะคะก็คือเวลาที่เรือจะออกวันนี้นะคะก็คือตอนเช้าอยู่ที่ แปดโมงสี่สิบห้านะคะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือเราก็จะรอเข้าไปนะคะก็คือเขาก็ต่อแถวยาวเหมือนกันนะคะจะเข้าไปด้านในเพื่อที่จะทำการซื้อตั๋วนะคะนี่ก็จะเป็นด้านนอกส่วนฝั่งโน้นนะคะก็จะเป็นเรือที่จอดอยู่เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะถ้าเข้าไปแล้ว โอเคเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูค่ะ ตอนนี้เรากำลังเข้าไปข้างในนะคะทุกคน เข้าไปแล้วเขาเปิดให้บริการแล้ว
Mi scusi, la biglietteria Tirrenia.
โอเค
Grazie.
นะคะตอนนี้เราเข้าไปแล้วนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนตรงนี้ก็ให้ดู
A destra, Terminal uno.
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป ซื้อตั๋ว
Olbia, imbarchi Tirrenia, sì.
ไปทางนี้นะจ๊ะ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันนะคะทุกคนสวัสดีค่ะทุกคนนะคะตอนนี้ก็เราก็มารอซื้อตั๋วนะคะก็เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะคะตอนนี้ไม่มีคนเลยเพราะว่าเรามาเช้านะคะ ตรงนี้นะคะที่เราซื้อตั๋ว ตอนนี้เขายังไม่เปิดเขาจะเปิดตอนประมาณเจ็ดโมงนะคะเจ็ดโมง ปิดหน้ากากก่อนคนเดินมา ประมาณเจ็ดโมงนะคะเขาก็จะเปิดตอนนี้ประมาณหกโมงกว่าหกโมงเกือบหกโมงครึ่งนะคะก็รอต่อไปนะคะเดี๋ยวเราเจอกันค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็รอซื้อตั๋วอยู่นะคะตอนนี้เราก็ต่อคิวอยู่นะคะทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นไปซาร์เดเนียนะคะไปเกาะ เดี๋ยวเรา ก็รอไปขึ้นเรือนะจ๊ะตอนนี้รอซื้อตั๋วก่อนอันนี้ก็คือรถที่จอดอยู่ตรงนี้คนที่ยืนตรงนี้ก็คือเขาก็รอที่จะขึ้นเรือที่จะไปข้ามไปที่เกาะนะคะก็ดูนะคะก็ รถเยอะมากมายเลย ก็ให้ทุกคนดูทั้งนั่งอยู่รออยู่ในรถทั้งยืนอยู่ข้างนอกนะคะ เพราะว่าเขาดับเครื่องรถยนต์ ว่ารอให้เพื่อนๆดูนะคะ ฝั่งโน้นนะคะที่เห็นขาวๆก็คือจะเป็นเรือที่เราจะขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตอนที่เราขึ้นกันนะคะทุกคน ค่ะตอนนี้กำลังจะขึ้นเรือนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังขึ้นเรือ ตอนนี้นะกำลังจะขึ้น ไปที่เรือ ตอนนั้นคือด้านในก็คือเขากำลังเข้าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็กำลังเข้าไปต่อคิวอยู่ โอเคไปจ้า คือตอนนี้เจ้าหน้าที่เขา ตรวจบัตรแล้วนะคะ โอเคเรากำลังจะขึ้นเรือนะคะ
Ah, biglietti di...
โอเคตอนนี้เราก็ขึ้นเรือแล้วนะจ๊ะ โอเค ไปนะคะทุกคน ตอนนี้ขึ้นเรือนะคะเรือใหญ่มาก ตอนนี้เราอยู่ใต้ท้องเรือนะคะ ก็ เราก็จะเข้ามาช้ากว่า อันนี้ก็จะเป็นโซนมอเตอร์ไซค์ อันนี้โซนรถยนต์นะคะ มันก็จะแบ่งแยกเป็นโซนโซนนะคะทุกคน คือจะเป็นโซนรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถบรรทุกต่างๆ ทีนี้เราก็เข้ามาเกือบจะ คันสุดท้ายนะคะ โอเคเราจะเข้าไปนะคะ ก็จะจอด โอเคก็จะจอดแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ต้องจำที่จอดรถให้ดีนะคะเวลาเราจอดแล้วมันจะมีชั้นบอกอยู่นะคะว่าเราจอดอยู่ตรงชั้นไหนเวลาเรามา เอารถเราจะได้ เวลาเราถึงที่หมายแล้วเราก็จะได้รู้ว่าเราจอดรถไปตรงไหนนะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันนะคะทุกคนเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง ห้องพักแล้วนะคะเราขึ้นมาบนเรือแล้วเดี๋ยวจะให้รีวิวห้องพักนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ได้ห้องที่มันติดกับหน้าต่างตรงนี้เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู นะคะเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะคะ ค่ะตรงนี้นะคะมันก็จะติดหน้าต่างเห็นเรือข้างนอกนะคะคือตอนนี้เรา ยังไม่เรือยังไม่ออกนะคะจากท่าก็คือเราเพิ่งขึ้นเรือมานะคะ คนเยอะมากเลยนะคะอันนี้ก็จะรีวิวให้ดูนะคะก็จะเหมือนโรงแรมเลย นะคะ ก็จะเป็นห้อง ที่มีสี่เตียงนะคะ มีที่นอนสี่ที่นะคะก็จะราคาก็จะแพงหน่อยถ้ามันเป็นติดกับหน้าต่างแบบนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำ นะคะ การ กุญแจก็จะเป็นระบบคีย์การ์ดนะคะทุกคน โอเคนะคะ เดี๋ยวถ้า ไม่งั้นเราจะพาไปดูด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราไป รอไปดูด้านบนนะคะ คือคนเยอะมากก็ไม่ค่อยอยากจะไปตัวนี้ก็ เดี๋ยวจะให้ดูวิว หน้าต่างแทนแล้วกันนะคะ เพราะว่าคือคนมันเยอะแล้วทีนี้เขานั่งเต็มโซฟาหมดเลยนะคะ ก็ มันก็จะช่วงนี้ก็โควิดนะคะ ก็กลัวเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น บริเวณข้างนอกนะคะ ที่ติดกับท่าเรือ โอเค เดี๋ยวจะให้ดู บรรยากาศ อื่นๆต่อไปนะคะทุกคน ทุกคนตอนนี้เรือกำลัง ออกจากท่าเรือนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดู โอเค เรือที่เราเห็นอีกลำหนึ่งข้างหน้าก็จะเป็น เรือคล้ายๆกันนะคะ กับเรือที่เรากำลังออก ฝั่งโน้นนะคะ ก็จะอยู่กลางทะเลนะคะ โอ้นะคะ ให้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 เพื่อนๆดูลำนี้นะคะกำลังออกจากท่าเรือให้ดูดู ดูความใหญ่ของเรือ Look at this Look at this ดูนะคะ ทุกคนอันนี้คือแบบ ใกล้มากนะคะ ใกล้มากนะคะ ดู มีกี่ชั้นเนี่ย เรือลำนี้ใหญ่มากนะคะ ทุกคน ก็จะแตกต่างจากเรือลำนี้นิดนึงนะคะ แต่ว่าตรงนั้นน่าจะมีห้องพักเยอะนะคะ ดูสังเกตจากหน้าต่าง นะคะ เรือเล็กๆก็จะเป็นเรือ ฉุกเฉินนะคะ ดูนะคะ ดูความใหญ่ของเรือ โอ้ ด้านบนนั้นจะเป็น ที่ให้บริการสำหรับลูกค้านะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำ มี ดิสโกเทค <laughs> ด้านบนนะคะ ทุกคน ด้านบนสุดนะคะ เราก็จะสามารถขึ้นไปดูวิวได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรือที่ใหญ่มากนะคะ ทุกคน โอ้ นี่ หาดูยากนะคะทุกคน <laughs> ใหญ่มาก เรากำลังจะออกนะคะ อีกลำโน่นอีกลำหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ก็จะมีหลายลำ ทุกคนดู ก็เรือกำลังเคลื่อนออกตัวไปอย่างช้าๆเพื่อที่จะออกจากท่าเรือตรงนี้นะคะ ท่าเรือตรงนี้นะคะ ก็จะมีเรือที่มาจอดตรงนี้ เพื่อที่จะรอ ออก ตามเวลาตามวันที่เขากำหนดนะคะ อันนี้ลำนี้ก็จะเล็กหน่อยลำลำแรกเนี่ยจะใหญ่นะคะลำที่สองนี้ก็จะ ไม่ไม่ไม่ใหญ่มากนะคะ เห็นสังเกต ก็จะมี ห้องผู้โดยสารก็ไม่เยอะเท่าไหร่เท่ากับเรือลำแรกที่เราเห็น นะคะ ทุกคน เดี๋ยวไปดูลำโน้นนะคะลำที่สาม โอเคนะคะ อีกลำหนึ่งลำนี้ก็ใหญ่อีกเหมือนกันนะคะ ดูสังเกตจากหน้าต่าง ห้องผู้โดยสารหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกชั้นนะคะสำหรับผู้โดยสาร Sei piani sei piani uno due tre quattro cinque sei นะคะทุกคน โอ้โห ยาวมาก ยาวมากเลยนะคะทุกคน อืม จากตรงนี้ไปถึงตรงโน้นนะคะ ยาวมากเลย ด้านบนนะคะ ดูจะเป็นที่ให้บริการ สำหรับเด็กเล่นน้ำนะคะ มีสระว่ายน้ำด้านบน นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะออกเรือแล้วทะเลจะเป็นยังไงนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะจ๊ะ โอเคจ้าทุกคนนะคะ ตอนนี้เราก็มุ่งหน้า ออกสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ ก็ขออภัยในความที่ไม่ชัดนะคะ เพราะว่ากระจกมันไม่ชัดมันโดน เกลือทะเลนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะนะคะ ทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่บน รถยนต์แล้วนะคะ เราลงมาเพื่อที่จะออกจากเรือแล้วนะคะ เพราะว่าเราก็มาถึงแล้วนะคะ มาถึงที่เกาะซาร์เดเนียเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังรอให้รถที่อยู่คันข้างหน้านะคะ ออกไปก่อนนะคะ แล้วเราก็จะได้ลงนะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสงสัยวิธีการซื้อนะคะ ตั๋วแล้วก็วิธีการจะปฏิบัติตัวยังไงนะคะ ที่ต้าไม่ได้พูดไปในคลิปก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย